มูฟออนยังไม่ได้นะลิเวอร์พูลยังคลั่งไคล้ชูบิเมนดี้แต่ต้องระวังหนึ่งคู่แข่งที่พร้อมจะแย่งตัวเขาในครั้งนี้ อะไรยังไงแมนเชสเตอร์ซิตี้1ลิเวอร์พูล5เปิดบิลค่าเหนื่อยทีมพรีเมียร์ลีกในครั้งนี้นะ อะไรยังไงนับถอยหลังสื่อสเปนเผยเทรนแจ้งไม่ขอต่อสัญญาฉบับใหม่กับลิเวอร์พูล อดีตแข้งยกเซนเตอร์ลิเวอร์พูลเป็นหนึ่งในกองหลังที่เรียกว่าดีสุดในพรีเมียร์ลีกเลยนะ
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าวลิเวอร์พูลแฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะข่าวลิเวอร์พูลนั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยการนี้ทางด้านของลิเวอร์พูลยังชื่นชอบและก็หลงใหลในตัวของมาร์ตินชูบิเมนดี้อยู่แต่ว่าเขาเองยังต้องคอยระวังหนึ่งทีมคู่แข่งพร้อมกับแข้งรายนี้ โดยงานนี้ทางด้านของเดวิดเออร์สตีนนะฮะนักข่าวดังจาก The Atlantic สื่อชั้นนำของแดนผู้ดีออกมารายงานข่าวเลยนะว่าลิเวอร์พูลเองนั้นยังคงชื่นชอบให้และก็ให้ความสนใจในตัวของมาร์ตินชูบิเมนดี้แดนกลางของเรอัลโซซิดัดอยู่ในครั้งนี้ก็ตามทีโดยห้องเครื่องเลือดกระทิงดุคือเป้าหมายหลักในการเสริมทัพของทางฝั่งลิเวอร์พูลเมื่อตลาดหน้าร้อนที่ผ่านมาและพวกเขาก็พร้อมที่จะจ่ายค่าฉีกสัญญา 60 ล้านยูโรหรือประมาณ 2,110 ล้านบาท ให้กับทีมดังจากเวทีลาลิกาสเปนอย่างไรก็ตามตัวนักเตะดันเลือกที่จะปฏิเสธในการย้ายทีมในครั้งนี้โดยให้เหตุผลบอกว่าอยากจะอยู่ช่วยต้นสังกัดเดิมต่อไปทำให้แฟนบอลหงแดงพากันสาปส่งชูบิเมนดี้ในครั้งนี้กันทั่วหน้านะ แต่กระนั้นโรมาโน่เองก็ยืนยันบอกว่าบอร์ดบริหารของหงแดงเองนั้นก็ยังติดตามฟอร์มของแข้งรายนี้อย่างใกล้ชิดโดยมีอาร์เซนอลคู่อริร่วมพีศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเป็นอีกหนึ่งทีมที่ให้ความสนใจในตัวนักเตะในครั้งนี้เป็นอย่างมากเลยนะ อะไรยังไงแมนเชสเตอร์ซิตี้ยืนหนึ่งตามมาด้วยแมนยูส่วนลิเวอร์พูลรั้งอันดับ 5 เปิดยอดรวมค่าเหนื่อยนักเตะ 20 สโมสรในพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้เช็คเลยแต่ละทีมจะจ่ายกันเท่าไหร่กันบ้างโดยการนี้ด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้เป็นทีมในฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่ต้องจ่ายค่าเหนื่อยนักเตะในทีมรวมกันมากที่สุดในฤดูกาล 2024 โดยอยู่ที่ประมาณ 201,864,000 ปอนด์ในครั้งนี้ตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ 8,882 ล้านบาทขณะที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองนั้นตามมาเป็นอันดับที่ 2 ยอดรวมค่าเหนื่อยอยู่ที่ 185,580,000 ปอนด์หรือประมาณ 8,166 ล้านบาทส่วนทางด้านของลิเวอร์พูลทีมจ่าฝูงรั้งอันดับที่ 5 จ่ายรวมแล้วอยู่ที่ 128,804,000 ปอนด์หรือประมาณ 5,667 ล้านบาทในครั้งนี้โดยยอดรวมค่าเหนื่อยนักเตะทีมพรีเมียร์ลีกในฤดูกาล 2024 โดยแมนเชสเตอร์ซิตี้นั้นอยู่ในอันดับที่ 1 ผมอยู่ที่201,864,000 ปอนด์อันดับ 2 อยู่ที่แมนยูนะฮะ 185,580,000 ปอนด์อันดับ 3 เป็นของอาร์เซนอล 172,100,000 146,000 ปอนด์ อันดับ 4 เป็นของเชลซี 171 ล้าน 210,000 ปอนด์ อันดับ 5 เป็นลิเวอร์พูล 128 ล้าน 804,000 ปอนด์ อันดับ 6 เป็นสเปอร์ 104 ล้าน 806,000 ปอนด์ อันดับ 7 เป็นอาร์เซนวิลล่า 104 ล้าน 676,000 ปอนด์ และอันดับที่ 8 เป็นของนิวคาสเซิล 103 ล้าน 272,000 ปอนด์ อันดับที่ 9 เป็นของเวสต์แฮม 90 ล้าน 220,000 ปอนด์ อันดับที่ 10 เป็นของคริสตัลพาเลซอยู่ที่ 19 ล้าน 810,000 ปอนด์ อันดับที่ 11 เป็นของเอเวอร์ตันอยู่ที่ 69 ล้าน 324,000 ปอนด์ อันดับที่ 12 เป็นของฟูแล่ม 68 ล้าน 406,000 ปอนด์ อันดับที่ 14 เป็นของเลสเตอร์ซิตี้ 65 ล้าน 416,000 ปอนด์ อันดับที่ 14 เป็นของฟอเรสต์ 13 ล้าน 429,000 ปอนด์ อันดับที่ 15 เป็นของไบรตัน 60 ล้าน 658,000 ปอนด์ อันดับที่ 16 เป็นของเซาท์แฮมป์ตัน 56 ล้าน 30,000 ปอนด์ อันดับที่ 17 เป็นของบอร์นมัธ 54 ล้าน 704,000 ปอนด์ อันดับที่ 18 เป็นของวูฟตันวันเดอร์ 53 ล้าน 222,000 ปอนด์ และอันดับที่ 19 เป็นของเบรนท์ฟอร์ด 41 ล้าน 470,000 ปอนด์ และอันดับที่ 20 เป็นของอีสวิชทาวน์ 33 ล้าน 176,000 ปอนด์ในขณะนี้ สื่อในสเปนโหมข่าวว่าเทรนต์ อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์แจ้งกับลิเวอร์พูลแล้วว่าจะไม่ขอต่อสัญญาฉบับใหม่และก็จะย้ายไปที่เรอัลมาดริดแบบฟรี ซึ่งเทรนต์กำลังจะหมดสัญญากับลิเวอร์พูลหลังจบฤดูกาลนี้ แต่จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่ได้ต่อสัญญาฉบับใหม่ และเขาเองนั้นจะสามารถเซ็นสัญญาย้ายทีมล่วงหน้ากับสโมสรนอกพรีเมียร์ลีกได้ตั้งแต่ตลาดเดือนมกราคม โดยที่มีนะฮะเรอัลมาดริดที่ให้ความสนใจอย่างต่อเนื่องในขณะนี้ล่าสุดนั้นกระแสข่าวยิ่งแรงขึ้นไปอีก เมื่อสื่อในสเปนอย่างกาเดนาแซและก็เลเดโบต่างก็รายงานตรงกันเลยนะว่าเทรนแจ้งกับทางด้านของหงส์แดงลิเวอร์พูลไปแล้ว ว่าจะไม่ขอต่อสัญญาเพื่อจะย้ายไปร่วมทีมกับทางด้านของราชันชุดขาวแบบไม่มีค่าตัวในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยอย่างไรก็ตามเดวิดรินนักข่าวของ This is Anfield กลับรายงานในทางตรงกันข้ามบอกว่าสถานการณ์ของแบ็คขวาทีมชาติอังกฤษรายนี้ยังไม่ได้ไปไกลขนาดนั้น โดยสามารถมองข้ามข่าวจากสเปนไปได้เลย เพราะพวกเขายังพยายามทำให้นักเตะไม่เป็นสุขอยู่ในขณะนี้ โดยรินได้เปิดเผยบอกว่าตอนนี้ทุกอย่างยังไม่ลงตัวนะ เชื่อว่าเทรนกับลิเวอร์พูลยังคุยกันอยู่เรื่องของสัญญาฉบับใหม่ แต่โอกาสในการย้ายไปที่เรอัลมาดริดนั้นก็คงมีความเป็นไปได้เช่นกัน นักเตะยังไม่ได้ตัดสินใจเด็ดขาด และก็หวังว่าเรื่องนี้จะได้รับการสะสางในครั้งนี้ เอาละยังไงงานนี้วินเรียนกักรัสอดีตนักเตะเชลซีและก็อาร์เซนอลสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษออกมายกย่องอิบราฮิมาโกนาเต้เซนเตอร์แบ็กชาวฝรั่งเศสรายนี้ที่ ของทางฝั่งลิเวอร์พูลที่เป็นหนึ่งในกองหลังตัวกลางที่เรียกว่าดีที่สุดในเมืองผู้ดีในยุคปัจจุบันกักรัสได้กล่าวว่าตอนนี้ผมคิดว่ากองหลังที่เรียกว่าดีสุดในพรีเมียร์ลีกนั่นคืออิบราฮิมาโกนาเต้ซึ่งณเวลานี้ในฟอร์มปัจจุบันก็ต้องโกนาเต้เท่านั้นเขาพัฒนาขึ้นจากฤดูกาลที่แล้วเขาแข็งแกร่งมากตอนนี้ผมได้เห็นการเล่นแบบเต็มๆกับเขาแล้วผมเนี่ยบอกได้เลยนะว่าเซอร์ไพรส์เป็นอย่างยิ่งมันดูเหมือนว่าไม่มีใครอยากจะท้าทายเขาเมื่อคุณมีออร่าและก็แสดงผลงานออกมาแบบนั้นนั่นก็เป็นสิ่งที่วิเศษเป็นอย่างมากที่กองหลังควรจะมีผมแน่ใจนะว่ากองหน้าหรือว่าปีกส่วนใหญ่แล้วไม่ต้องการจะดวลกับเขาพวกเขาเองไม่ต้องการจะท้าทายโกนาเต้ในสนามในครั้งนี้เมื่อลิเวอร์พูลเล่นกับอาร์เซนอลที่เอมิเรตส์สเตเดียม กาเบรียล มาร์ติเนลลี่ไม่ต้องการจะท้าทายเขาเช่นชัดเจนเลยนะเขารู้อยู่แล้วว่าเขากำลังจะแพ้การดวลในครั้งนั้นถ้ายังเป็นแบบนี้ต่อไปโกนาเต้จะเป็นกองหลังที่เรียกว่าดีสุดในโลกเขาจะอยู่ใน 11 ตัวจริงของทีมพรีเมียร์ลีกแข่งปีอย่างแน่นอนในช่วงซีซั่นนี้ดาวเตะในวัย 25 ปีรายนี้ลงเล่นพรีเมียร์ลีกให้กับลิเวอร์พูลไปแล้วมากถึง 11 เกมและก็พาทีมเก็บได้มากถึง 6 คลีนชีทพร้อมกับรั้งจ่าฝูงอย่างน่าประทับใจในครั้งนี้ เอาละยังไงรอยคีนอดีตกองกลางกัปตันทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะฮะ สโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษแสดงความคิดเห็นบอกว่าลิเวอร์พูลนั้นเป็นทีมที่มีโอกาสในการคว้าแชมป์ในฤดูกาลนี้เหนืออีก 2 ทีมเต็งอย่างทางด้านของอาร์เซนอลและก็แมนเชสเตอร์ซิตี้โดยคีนซึ่งปัจจุบันรับบทนะฮะเป็นนักวิเคราะห์ฟุตบอลกล่าวผ่านด้านของสกายเบตบอกว่า ผมไม่เคยกาชื่อแมนเชสเตอร์ซิตี้ทิ้งออกไปเลยตลอด4หรือว่า 5 ปีที่ผ่านมาแม้ว่าทางด้านของอาร์เซนอลจะเคยทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมแต่ผมก็ยังคงมองว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้เป็นทีมเต็งในครั้งนี้อยู่เสมอนะ อย่างไรก็ตามนะฮะสถานการณ์ตอนนี้แตกต่างกันออกไปเมื่อทางด้านของฝั่งลิเวอร์พูลกำลังทำผลงานได้ดีจากการที่พวกเขาจบอันดับ 3 เมื่อปีที่แล้วด้วยคะแนนอยู่ที่82 แต้มลิเวอร์พูลยังคงไม่ได้ทำอะไรผิดพลาดมากมายนักในปีนี้ซึ่งหลายคนเองก็มองว่าพวกเขาเองนั้นอาจจะหมดแรงและก็แผ่วลงไปในช่วงวันคริสต์มาสในครั้งนี้ โดยแต่ว่าตอนนี้คุณลองคิดดูสิว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้นั้นกำลังเผชิญกับอะไร อาการบาดเจ็บของโรดี้เปลี่ยนแปลงสถานการณ์ทุกอย่าง ความกังวลใจที่ยังคงอยู่รอบของสโมสรของพวกเขา คุณดูผู้เล่นบางคนอย่างเควินเดอบรอยแจ็คกิริชและก็ไคส์วอลเกอร์ก็ไม่สมบูรณ์แบบเต็มที่ นั่นก็ทำให้ลิเวอร์พูลนั้นมีโอกาสเป็นอย่างมาก โดยขณะที่อาร์เซนอลก็ไม่ต่างกับแมนเชสเตอร์ซิตี้มากมายนัก เมื่อพวกเขาไม่มีโอเดการ์ดวิธีการเล่นของพวกเขาแทบจะเปลี่ยนไปเป็นคนละทีม ดังนั้นต้องมาลุ้นกันว่าเมื่อกัปตันทีมรายนี้กลับมา ทีมจะกลับมาสู่ความสมดุลในครั้งนี้ได้อีกครั้งหรือไม่ ปัจจุบันลิเวอร์พูลนำเป็นจ่าฝูงในตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกอังกฤษทิ้งห่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่รั้งอันดับที่ 2 อยู่ 5 แต้มในครั้งนี้ค่อนข้างจะเสียวอยู่เหมือนกันนะและข่าวลิเวอร์พูลในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้เดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปในวันพรุ่งนี้ขอบคุณทุกคนที่ได้มาฟังกันทุกครับ